สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เขาคนนั้นคิดยังไงนะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Hierophant แล้วก็ The Star เด็กถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่ เจ็ดดาบแล้วก็เป็นไพ่ใบนี้นะครับก็คือหกไม้ ทีนี้เรามาดูกันไพ่เนี่ยค่อนข้างมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของการปรับทิศทางไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามีไพ่ The Star นะครับแล้วก็เป็นไพ่หกไม้เกิดขึ้น The Star กับหกไม้เนี่ยมาบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองกำลังจะมีความรู้สึกที่มีการปล่อยวางได้ดีขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าปัญหาในสิ่งที่เรากำลังมีประเด็นนะครับกับเขาเนี่ยจากไพ่ใบนี้เลยเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่จะแบบหาทางออกได้แต่เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปโดยการที่เราอาจจะต้องพยายามศึกษาเข้าใจเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ไพ่ The Hierophant เกิดขึ้น Hierophant หมายถึงการเรียนรู้หมายถึงการพัฒนาหมายถึงการที่เราอาจจะต้องพยายามมองอะไรด้วยความเป็นจริงอยู่บนเหตุและผลของความถูกต้องนะครับแล้วก็ ความถูกต้องอย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะว่าบางทีความถูกต้องแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ ความถูกต้องนี้มันต้องมาควบคู่กับความสบายใจเนาะก็คือพูดได้ง่ายอ่ะตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบปล่อยวางได้ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะเขามีความรู้สึกมี ความหวังที่อยากจะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอะไรที่มันเป็นประเด็นกันก็ค่อยๆคลี่คลายค่อยๆแบบเหมือนหาทางออกได้ดีขึ้นสามารถที่จะจบปัญหาลงก็ได้เช่นกันอิทธิพลของดาวคู่ครองคนรักของชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยนะครับไปอยู่ในภพวินาศวินาศเนี่ยมันแปลว่าการจบสิ้นก็ได้นะครับมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่การเริ่มต้นใหม่ก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยมันมีอยู่สองนัยยะเนาะนัยยะสำคัญหนึ่งคือคุณอาจจะหลุดพ้นจากปัญหาแล้วสามารถที่จะกลับมาคุยกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งมีความรู้สึกที่อาจจะแบบเข้าหากันได้ดีขึ้นกับอีกแบบหนึ่งคือคุณมีความรู้สึกปล่อยวางได้สบายใจขึ้นกับความรู้สึกที่มันอาจจะยอมรับความจริงได้ในหลายๆอย่างมากขึ้นทำให้เราปล่อยวางไม่ค่อยแบบไป รู้สึกอะไรกับปัญหาตรงนั้นมากจนเกินไปแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราปลดล็อกตัวเองได้จากไพ่ The Star นะครับ The Star แปลว่าการเยียวยาการฟื้นฟูการปล่อยวางนะครับหรือยังแปลว่าโสดก็ได้ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนบางคนอาจจะถึงขั้นแบบอืมจบจบไหนๆมันก็จะมาถึงจุดจบแล้วก็จบมันไปเถอะเราจะได้เริ่มต้นใหม่สักทีแบบเนี้ยก็เป็นไปได้จากไพ่แบบนี้เพราะเราอาจจะศึกษาเข้าใจและเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้ดีพอทำให้เรา ก้าวไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาได้นะครับความปรารถนาของเราก็มีสองอย่างหนึ่งคือเคลียร์นะครับให้มันดูมีความหวังที่ดีนะครับมีความชัดเจนที่มากขึ้นกับอีกอย่างสำคัญหนึ่งคือบางคนอยากจะจบเพื่อที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูไพ่ว่าจะให้น้ำหนักไปในทางไหนมากขึ้นนะครับขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนเพิ่มเติมด้วยนะครับ สิบถ้วย เจ็ดดาบ อัศวินถือถ้วย <coughs> สามถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่แปดไม้อิทธิพลใต้สำรับสี่ดาบ ความรักความสัมพันธ์ช่วงแรกอ่ะอาจจะดูแบบ หนืดหนืดช้าช้าหน่วงหน่วงนิดนึงนะครับมีไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นสี่ดาบเนี่ยเป็นรูปผู้ชายทหารที่กำลังนอนพักหลบอยู่นั่นแปลว่าเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังมีประเด็นปัญหาเนี่ยมันจะเริ่มหยุดพักมันจะเริ่มนิ่งมันจะเริ่มแบบไม่ค่อยมี ปัญหาอะไรที่เข้ามาแทรกแซงมากจนเกินไปแต่สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก็ดูนิ่งดูเงียบไปเหมือนกันนะครับเหมือนเขาอาจจะดูเงียบๆกับคุณไปมันไม่แปลกหรอกการที่เราทะเลาะกันน่ะนะครับพอมันหยุดปุ๊บอ่ะมันก็จะเงียบต่างฝ่ายต่างเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับประมาณนั้นมันเหมือนเรากับเขาได้ไปทบทวนได้ไปคิดไปตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนะมันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า คือมันดูไม่ชัดเจนเอ๊ะจะเลิกหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเขามีคนอื่นแล้วเอ๊ะหรือว่าเขาจะยังไงบางทีชาวราศีเมถุนจะมีความเอ๊ะเข้ามาในใจว่าตกลงแล้วสิ่งที่เราทะเลาะกันมีปัญหาใจกันนะแล้วเงียบไปทั้งคู่เนี่ยแปลว่าอะไรนะแปลว่าเขายังรักเราไหมหรือเขายังอยากไปต่อไหมนะครับหรือว่าเขามีคนอื่นแล้วเขาเลยอยากไปอันเนี้ยมันอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของความรู้สึกที่ชาวมิถุนลัคนาเมถุนเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าตกลงแล้วจะเอาไงต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างที่บอกแหละนะครับว่าถ้าคุณอยากจบนะครับมันก็จบได้เพราะดาวประจำความรักไปอยู่ภพวินาศแปลว่าพังทลายแปลว่าจบสิ้นแปลว่า move on แปลว่าเลิกนะครับแต่ถ้าใครยังไม่อยากเลิกมันก็ยังมีอยู่เพราะไพ่มันขึ้นมาตั้งสิบถ้วย แปลว่าอะไรครับแปลว่าตัวคุณกับเขาอะยังมีโอกาสที่จะ ปรับเคลียร์นะครับกันได้และสามารถที่จะกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีถึงขั้นสิบถ้วยเลยทีเดียวนะครับมีอัศวินถือถ้วยมาแปลว่า คือหลังจากที่เขากับเราเคลียร์ใจกัน ถ้าจบดีนะครับ มันก็จะทำให้เขากับเรามีโอกาสที่จะมี การต่อติดกันได้ดีขึ้น กลับมาคุยกันได้ดีขึ้น กลับมาสานสัมพันธ์กันดีขึ้น กลับมามองเห็นถึงอนาคตนะครับ ที่ดีมากขึ้น แล้วไพ่มันยังขึ้นไปนี้อีก หกไม้อะ หกไม้หมายถึงชัยชนะความสำเร็จหมายถึงสิ่งที่คุณปรารถนามันมีโอกาสเป็นจริงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่ให้น้ำหนักในลักษณะที่ว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะจบปัญหาเคลียร์ปัญหาได้ แล้วกลับมาคืนดีกัน กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันนะครับ ถ้าดาวพฤหัสบดีไม่ได้ตกในภพวินาศเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสได้แต่งงานด้วยซ้ำมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ด้วยซ้ำนะครับ แต่เนี่ยดาวพฤหัสบดียังไปอยู่ข้างหลังลัคนาเลยยังไม่แน่ใจนะครับว่าตกลงจะเป็นยังไง แต่ว่าอย่างน้อยมันคือมีข่าวดีตรงที่ว่าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยสามารถที่จะหันหน้าเข้าหากันคุยกัน หรือว่าสามารถสานสัมพันธ์ต่อกันได้ดีขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ยังมีอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีปัญหากัน แต่มันเป็นลักษณะของการที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ร้าวฉานนะครับ มันยังมี passion ในการไปต่อ แค่อาจจะดูนิ่งอ่านิ่งๆเงียบๆทรงๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เด็กถือไม้ยังมีการติดต่อการสื่อสารกันอยู่ และยังมี passion ต่อกันนะครับ แปดไม้ยังมี passion อยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังรักกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ไม่ได้มีประเด็นไม่มีปัญหาเนี่ย ยังสามารถที่จะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อกันในเรื่องของความรักที่ดีงามได้เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิม แค่อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปสักระยะหนึ่งติดต่อกันน้อยลง แต่ก็ยังมีความรักความปรารถนาที่ดีให้กับกันและกันอยู่นะครับ มีโอกาสที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับใครที่ยังมีคู่และไม่ได้มีปัญหาบาดหมางใจกันอะไรมากมายนะครับ อ่า มันก็มีโอกาสที่คุณหรือเขานะครับ อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เพราะภพวินาศเนี่ยหมายถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดก็ได้ แปลว่าเรากับเขาอาจจะไปเที่ยวไปฮันนีมูนกันต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นกัน เพราะอะไรครับ มีไพ่สามถ้วย สามถ้วยเนี่ยหมายถึงการเฉลิมฉลอง มันหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ย อาจจะมีข่าวดีก็ได้ หรือเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับ บางคนอาจจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติ ก็เลยอาจจะได้ไปทริปไปท่องเที่ยวไปออกเดทกัน ไปฮันนีมูนกัน ก็ได้เช่นกันนะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราจะไลฟ์อย่างเดียวคนที่ดีเขาก็ดีอยู่นะครับ คนที่ร้ายมันก็มีบ้างนะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยไปแบบทำยังไงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเราทำให้มันมีความสุข มันก็จะเป็นความสุขนะครับ สุขสุขปนดิบเล็กๆ แต่ถ้าเกิดเราเรามีปัญหาใจกันแน่นอนมันก็ย่อมทุกข์อยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าใครกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ เมื่อไหร่กับใคร เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณต้องไปตอบตัวเองให้ได้นะครับ ในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองให้ได้ ถ้าเราลดลาวาศอก ถ้าเราคุยกัน เราอลุ่มอร่วยกัน มันก็อาจจะจบได้ดีขึ้น จบได้สวยขึ้น ถึงแม้นะครับ บางคนอาจจะเป็นคู่กันต่อ บางคนอาจจะไม่ใช่คู่กันต่อก็ได้นะครับ แต่มันจบดีกันก็เป็นพี่น้องกันนะครับ หรือเป็น คนรู้จักที่ดีต่อกันก็ได้ อะไรแบบนี้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ ถึงแม้จะเลิกไปก็เลิกแบบสวยๆ เลิกแบบดีๆก็ได้ แต่บางคนนะครับ แตกหักกันไปเลยแบบนี้มันก็มีนะครับ มันอยู่ที่ว่าวาสนาของแต่ละบุคคลเนี่ย คุณเจอคนที่ใช่หรือเปล่า ถึงคุณจะเกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะดวงดี หรือไม่ได้แปลว่าทุกคนจะร้ายไปซะหมด แปลว่าเราต้องอยู่ในส่วนส่วนหนึ่งที่มันเป็นปัญหา หรือส่วนส่วนหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง แต่ถ้าต้องการดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ ก็คือแอดได้ที่ Line boopaya นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ